ตั้งเจตนาที่ดี ถ้าถามว่าจะได้บุญตามที่ตั้งใจไหมก็ตอบว่าได้ แสวงหาอะไรเราจะได้อย่างนั้น นี่เป็น สัจธรรมคือเป็นความจริง ของเหตุและผล เมื่อเราต้องการแสวงหาเราจะได้ ยกตัวอย่างง่ายที่เราไปตลาดญาติโยมก็แสวงหา ข้าวของใดๆตั้งใจว่าจะไปเอามาก็ได้ ไปหาตรงนั้นก็ได้มา มีอะไรแลกเปลี่ยนก็แลกเปลี่ยนมาได้ เพราะฉะนั้นการแสวงบุญเมื่อตั้งใจที่จะ เอาบุญหรือทำบุญเนี่ยก็จะได้ จะแลกเปลี่ยนด้วยแรงกายแรงใจหรือแรงทรัพย์อะไรก็แล้วแต่เราก็จะได้บุญ แต่ก็คือความหมายของการแสวงหา แล้วก็ได้มาซึ่งสิ่งที่เราต้องการ ทีนี้ในเรื่องของบุญกุศลก็คงไม่พรรณนาความมากมาย เพราะว่าเราก็เข้าใจอยู่ตลอดว่าบุญ คืออะไร บุญสำคัญอย่างไร แต่ถ้าจะกล่าวแบบสรุปก็บอกว่า บุญนั้นเป็นต้นทุนอันยิ่งใหญ่ ทุกชีวิตเกิดมาได้ด้วยบุญ คือมีบุญเป็นต้นทุน มากมายเพียงพอนะไม่ใช่ว่ามีนิดหน่อยก็ได้มา พระเจ้าตรัสว่ากิจโฉมนุสสปฏิลาโภนะยากกว่าจะได้ เพราะฉะนั้นเมื่อได้มาเช่นนี้แสดงว่าเต็มที่ด้วยบารมีหรือบุญที่สั่งสมเต็มเปี่ยม ในจึงได้มาเกิดได้ด้วยบุญ แล้วก็เจริญเติบโตด้วยบุญ หมายความว่าถ้าบุญ ไม่มากไม่เพียงพอการก้าวต่อไปก็ขัดข้องหรือ ขลุกขลักไม่ราบรื่นเพราะฉะนั้นชีวิตที่เกิดได้ด้วยบุญ แล้วก็ดำเนินไปด้วยบุญเนี่ยจึงเป็นต้นทุน เป็นสิ่งที่เราได้มองเห็นความสำคัญว่าบุญนั้นเป็นพลังยิ่งใหญ่ เราก็เลยต้องแสวงหาบุญมาเพิ่มเติม เพราะว่าบุญกุศลเนี่ยโบราณท่านว่าบุญเก่าที่ทำไว้ ถ้าบุญใหม่ไม่เพิ่มเติมก็จะล่อยหลอหมดไปได้นั่นเป็นเรื่องของ เหตุผลธรรมชาติ เพราะฉะนั้นเมื่อพุทธศาสนิกชนได้เข้าใจ และก็เห็นความสำคัญของการสั่งสมบุญหรือการทำบุญ เราก็ได้จาริกแสวงหา ตามที่พระแม่ครูบาอาจารย์ท่านได้ นำพาปฏิบัติ เมื่อมาทำบุญเราได้บุญ ด้วยการ ปฏิบัติพิธีกรรมให้เป็นบุญนะทานศีลภาวนาแล้ว นอกจากนี้เรายังได้ฟังธรรมะ จริงๆธรรมะนี่มันก็มีอยู่ทุกหนทุกแห่ง คือ อยู่ที่การแสวงหาถ้าเราตั้งใจ เราก็ได้ ธรรมะก็เกิดขึ้นได้ ทีนี้เรื่องของธรรมะเรื่องของ หลักคำสอนของพระพุทธองค์เนี่ย เมื่อเราพิจารณาดูก็จะรู้ตามหลักของเหตุผล พระเจ้าองค์ตรัสชัดเจนว่าธรรมะ หรือหลักธรรมคำสอนทั้งหมดนั้นพระองค์ตรัสไว้เป็นข้อแนะนำแต่ถ้าหากว่าผู้ที่ปฏิบัติตามนั้นจะได้ผล เป็นเพียงผู้บอกทางเท่านั้น ก็ต้องอาศัยความ ตั้งใจหรืออุตสาหะ ศรัทธาของแต่ละท่านแต่ละคนที่จะทำด้วยตัวเองเหมือนพระองค์บอกยาวิเศษ ถ้าหากว่าไม่บริโภคโรคร้ายก็ไม่หายก็เหมือนบอกธรรมะ ว่าดีมีคุณค่าอย่างเนี้ยแต่เราไม่ ปฏิบัติ ก็คือไม่นำมาใช้ก็ไม่ได้รับผลอย่างนี้เป็นต้น ในบาลีที่ยกขึ้นมาวันนี้อาตมาก็อยากจะ กล่าวถึงหลักธรรมข้อหนึ่งซึ่งก็ดูเป็นหลักธรรมที่ค่อนข้าง จะสำคัญใช้คำนี้ดีกว่าจะบอกว่าเป็นหลักธรรมะที่ลึกซึ้งก็ ทำให้ ญาติโยมฟังก็อาจจะว่าโอ้มันหนักไป ก็เป็นหลักธรรมที่สำคัญ เป็นหัวข้อธรรมะในนักธรรมชั้นเอก ที่นักเรียนธรรมชั้นเอกพระภิกษุสามเณรเรียน ก็จะเจอ หัวข้อนี้เป็นอันดับแรกในหนังสือธรรมวิจารณ์เรียกว่าอุเทศหัวข้อที่หนึ่ง เอถะ ปัสสะทิมังโลกัง จิตตังราชะระถูปบัง ซึ่งแปลว่าพระพุทธเจ้า ตรัสให้พุทธบริษัทของพระองค์เนี่ยมาดูโลกใบนี้ ที่สวยงามตระการตาเหมือนราชรถ เอถะแปลว่าจงมา ปัสสะแปลว่าจงดูอิมังโลกังซึ่งโลกใบนี้ จิตตังราชะระถูปบังที่วิจิตรการตาสวยงามเหมือนราชรถ ยัตถพาลาวิสีดันติ คนโง่เขลาเบาปัญญาก็จะติดข้องอยู่คือหลงมัวเมา นัตถิสังโฆวิชานตังแต่ผู้มีปัญญาเป็นนักปราชญ์ก็จะไม่ติด นี่เป็นพุทธภาษิตที่ค่อนข้างจะชัดเจนแล้วก็มองเห็น ว่า พระพุทธองค์นั้นมีพุทธประสงค์อย่างไร ในการที่ สั่งสอนพุทธบริษัทก็มีบาลีบทนี้มารองรับว่าตรัสให้มาดูโลกใบนี้ เอถะปัทสิมังโลกัง ที่ว่าเป็นโลกที่สวยงาม ทีนี้คำว่าโลกนี่จะมีสองอย่าง ขอไม่พูดเป็นหลักวิชาการนะแต่จะชี้แต่แน่ว่าโลกก็มีสองอย่างในพุทธประสงค์ตรงนี้มีสองอย่าง คือโลกหมู่สัตว์ ได้แก่สัตว์โลก แล้วก็โลกคือแผ่นดินได้แก่พื้นแผ่นดินอากาศทั่วไป ก็มีสองอย่าง ทีนี้ในความหมายของพุทธพจน์บทนี้พระองค์ทรงที่จะหมายเอาโลกแบบไหนในสองแบบคือโลกได้แก่สัตว์โลก แล้วก็โลกคือแผ่นดิน ถ้าจะพูดให้ชัดเจนนะมองเห็นเป็น ความแตกต่างนะอาตมาขออนุญาตใช้ภาษาต่างประเทศคือภาษาอังกฤษ The world นั่นก็คือโลกคือหมู่สัตว์ The world สัตว์โลก The earth หรือ the earth หมายถึงโลกคือแผ่นดิน หมายถึงพื้นแผ่นดิน โลกคือหมู่สัตว์แต่โลกคือแผ่นดินที่พระองค์ตรัสให้มาดูเนี่ย ในพุทธภาษิตบทนี้ประสงค์เอาโลกไหน คำตอบก็คือโลก คือหมู่สัตว์คือสัตวโลก The world ให้มาดูความเป็นอยู่ของสัตว์โลกทั้งหลาย แต่ได้ยังไงก็เกี่ยวข้องกับ ข้อ2คือโลกคือแผ่นดินเพราะว่าสัตว์โลกนั้นอาศัยอยู่ในพื้นแผ่นดิน เรื่องของโลกมนุษย์เนี่ย ขอพูดให้เป็น ดาราศาสตร์นิดหนึ่งแล้วกันนะคงไม่ ลึกหรือคงไม่ยากเกินไป โลกเป็นดาวเคราะห์ดวงหนึ่ง เป็นดาวเคราะห์ดวงหนึ่งที่ลอยอยู่กลาง อวกาศ มีดวงอาทิตย์เป็นศูนย์กลางสุริยะจักรวาลนะ ถอยกลับไปตรงนั้น แล้วก็มีโลกของเราเป็นบริวารพร้อมกับดาวเคราะห์ดวงอื่นๆด้วย ดาวฤกษ์ก็หมายถึงดาวที่มีแสงสว่างในตัวเองก็คือดวงอาทิตย์นั่นแหละดาวฤกษ์ แต่ดาวเคราะห์ไม่มี ดาวเคราะห์เหล่านี้ก็จะมาเป็นบริวารของดวงอาทิตย์เรียกว่าดาวนพเคราะห์ นพแปลว่าเก้ามาจากนวะแปลว่าเก้า ดาวเคราะห์เก้าดวงที่มาเป็นบริวาร โลกก็เป็นหนึ่งในเก้า ดาวเคราะห์ดวงที่หนึ่งก็คือดาวพุธนะ เล็กกว่าเพื่อนด้วยอยู่ใกล้โลกที่สุด ที่สองที่เป็น วงจรออกมาก็คือดาวศุกร์ ใหญ่ขึ้นมาหน่อยที่สามก็คือโลกเราเนี่ยเพราะฉะนั้นญาติโยมเห็นว่าดาวศุกร์เนี่ยใกล้โลกมากนะเราจึงได้เห็นความสุขใสในตอน กลางคืนหัวค่ำก็เห็นดาวศุกร์แล้วตอนสว่างตอนจะ สว่างแจ้งก็เห็นดาวศุกร์เพราะอยู่ใกล้ เนี่ยเป็นอันดับที่สองดาวศุกร์อันดับที่สามก็โลกเรา อันดับที่สี่ก็ ดาวอังคาร ติดกับโลกเหมือนกันแล้วก็นักวิทยาศาสตร์ก็อยากจะไปดูอันดับที่ห้าก็ดาวพฤหัสบดีดาวดวงนี้ใหญ่มากใหญ่ที่สุดเลย ในบรรดาดาวนพเคราะห์อันดับที่หกก็ดาวเสาร์ สวยที่สุดดาวเสาร์เนี่ยเป็นดาวที่เล็กกว่าดาวพฤหัสและก็สวยมาก อันดับที่เจ็ดก็ดาวยูเรนัส เป็นภาษาอังกฤษตามนักวิทยาศาสตร์ที่ค้นพบ อันดับที่แปดก็ดาวเนปจูนแล้วอันดับสุดท้ายดาวพลูโตเนี่ยอยู่ด้วยกันตรงนี้เพราะฉะนั้นโลกเราก็เป็นดาวดวงหนึ่งอ่ะ พระเจ้าตรัสให้มาดูโลก คือหมู่สัตว์คือสัตว์โลก แล้วพระองค์ก็ตรัสว่าโลกใบนี้นะสวยงามด้วย บรรยากาศสิ่งแวดล้อม แต่ผู้ที่มีปัญญาจะไม่หลงติด ผู้ที่ไม่คิดพิจารณาจะหลงติดพระองค์ใช้คำว่านัตถิสังโฆวิชานตัง เพราะฉะนั้นเมื่อเราดูโลกเห็นโลกแต่เข้าใจโลกแล้วก็จะไม่ติดโลก ก็เหมือนกับพระแม่ครูบาอาจารย์ท่านปฏิบัติที่บอกว่าปฏิบัติเพื่อออกไปจากโลกคือไม่ข้องเกี่ยวอยู่ในโลก แต่อาศัยโลกนี้เกิดขึ้นมา แล้วก็ปฏิบัติเพื่อจะ หลุดพ้นหรือ ออกไปจากวัฏสงสารคือการเวียนว่ายตายเกิดตรงนี้ก็เป็นหลักปฏิบัติ เพราะฉะนั้นในพุทธภาษิตบทนี้อาตมาอยากจะให้ญาติโยมที่นั่งฟังนั้นได้มองเห็นสภาพ ว่าพระเจ้าของเรานั้นพระองค์ทรงชี้ให้พุทธบริษัทได้มองเห็น พุทธบริษัทนี่หมายถึงทั้งสองฝ่ายเลยนะทั้งฝ่ายบรรพชิตก็ได้ทั้งฝ่ายฆราวาสญาติโยมก็ใช่ให้มาดูโลกใบนี้ เพื่อให้รู้เท่ารู้ทัน รู้เห็นตามความเป็นจริงว่าโลกเป็นอย่างไรโลกคือหมู่สัตว์สัตว์โลกทั้งหลายอยู่กันอย่างไร ด้วยความเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้ามีความสุขด้วย เครื่องอุปการะอุปโภคบริโภคอย่างไรในปัจจุบันเราก็จะเห็นชัดเจนเรื่องของวัตถุนิยมทั้งหลาย ที่เจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าแต่พระองค์ก็ทรงย้ำว่าให้รู้ทัน คือให้เข้าใจ ไม่หลงติดนะคือใช้ให้เกิดประโยชน์เท่านั้นไม่หลงติดไปนี่ก็คือความหมายของการชวนให้มาดูโลกเหมือนกับที่ นักเรียนทำได้เรียนแล้วก็จะเข้าใจในพุทธพจน์ที่พระองค์ทรงตรัสให้มาดูโลก เพราะฉะนั้นเมื่อเราดู เราก็เห็น เมื่อเห็น เมื่อเราดูเราเรียนรู้เนี่ย เรารู้แล้วเราก็จะเห็น มันเป็นอาการของจิตนะญาติโยม เมื่อรู้ก็จะเห็นแล้วไอ้รู้นะมันเกิดจากการเรียนการศึกษาการพิจารณา ให้เกิดความรู้ขึ้นมาว่าอะไรเป็นอะไร พอรู้แล้วก็จะเห็นคือเห็นความสำคัญ เห็นความ จำเป็นเห็นคุณประโยชน์หรือเห็นคุณค่าของสิ่งเหล่านั้นก็เหมือนกับที่ญาติโยมได้เรียนรู้ธรรมะเนี่ย พอรู้ก็จะเห็นคุณค่าของธรรมะว่าเป็นอย่างนั้นอย่างนี้แล้วก็ทำปฏิบัติชีวิตของเราก็จะ มีความสุขความเจริญใช้คำนี้ดีกว่า พัฒนากันไปได้เพราะอาศัยว่าเรารู้เราเข้าใจว่าอะไรเป็นอะไรคือเมื่อรู้ไว้เนี่ยมันจะทำให้เรา ระมัดระวังแล้วก็ปลอดภัยแต่ความรู้นี่จะเป็นเกราะกำบังได้ เพราะฉะนั้นพระเจ้าได้ตรัสชวนให้ดูก็เพื่อให้รู้ รู้แล้วก็จะเห็นคือเห็นความสำคัญ คำว่าเห็นเนี่ยมันจะมีปรากฏการณ์ที่มาจากรู้นะ รู้เห็นภาษาไทย บางทีก็ใช้คู่กันว่ารู้เห็น แล้วการรู้กับการเห็นบางทีก็ มาก่อนมาหลังไม่ตรงกันนะ ขอยกตัวอย่างอย่างนี้ว่ารู้มาก่อนเห็นก็มี คือรู้ก่อนแล้วก็มาเห็นทีหลัง อย่างเช่นเรารู้ว่าฝนจะตกเพราะอากาศมันร้อนอบอ้าวเหลือเกิน ฟ้าแลบแปรปากมืดทะมึนเลย เรารู้ว่าฝนจะตกแน่ ไม่ถึง5 นาทีสายฝนพรั่งพรูลงมา ก็เห็นสายฝน เรียกว่ารู้แล้วก็เห็น เห็นมาทีหลังรู้ ทีนี้บางทีเห็นก่อนแล้วก็รู้ อย่างเช่นตอนกลางคืนเดือนมืดมิด เรามองท้องฟ้าเห็นแต่ดาวระยิบระยับมืดไปหมดเลย แล้วเราก็เห็น แสงสว่างพุ่งพรวดผ่านไป นี่เราเห็น พอเห็นแล้วเราก็รู้ทีหลังว่าโอ้ยมันดาวตกมันผีพุ่งใต้ อุกกาบาตนี่เรียกว่าเห็นแล้วก็รู้ เพราะฉะนั้นไอ้รู้กับเห็นก็เลยมาเกี่ยวข้องกันอย่างเนี้ย เป็นเรื่องของ <coughs> ปัญญา เป็นเรื่องของวิชาความรู้ด้วย ทีนี้การเห็นเนี่ยอาตมาอยากจะพูดเป็น สำนวนก็แล้วกันนะว่าเห็นมันมีอยู่สามเห็น เห็นด้วยตาเรียกว่ามองเห็น เห็นด้วยใจเรียกว่า คิดเห็น เห็นด้วยปัญญาเรียกว่ารู้เห็น ไอ้เห็นทั้งสามอย่างเนี่ยที่ชัดเจนที่สุดคือข้อไหน เห็นด้วยตาชัดเจนเป็นความจริงทั้งหมด แต่ก็มีข้อจำกัดว่าถ้าไกลสุดสายตาก็ไม่เห็นอ่ะ เลยถ้ามีอะไรมาบังถึงจะอยู่ใกล้มีกำแพงบังไว้ก็มองไม่เห็น เห็นด้วยตาก็มีข้อจำกัดอย่างนี้แต่ก็ชัดเจนเป็นความจริงทั้งหมดนะถ้าได้เห็นนะ ข้อที่สองเห็นด้วยใจคือคิดเห็น อันนี้เห็นไกลกว่าตา หมายความว่าบางทีอาจจะไกลเป็นร้อยเป็นพัน เป็นหมื่นกิโลก็ได้คนละขั้วโลกก็ได้ อย่างเช่นมีลูกหญิงลูกชายส่งไปเรียนเมืองนอกยุโรปอย่างเนี้ย เราก็คิดเห็นเขา เห็นด้วยความคิด คือเห็นด้วยใจ เราก็ปรุงแต่งว่าโอ้เขาอยู่สบายนะ เขาตั้งใจเรียนนะ คือตามที่ฟังรายงานเราก็มีความสุข เห็นด้วยใจ เห็นไกล แต่ก็อาจจะไม่ใช่ความจริง เพราะบางทีก็อาจจะเป็นการปรุงแต่งและคิดเท่านั้น อาจจะไม่เป็นไปตามที่เราคิดก็ได้ แต่ก็สุดท้ายเนี่ยเห็นด้วยปัญญาเนี่ยคือรู้เห็น อันนี้ชัดเจนเลย เป็นอโลโกนะ เป็นอโลโกคือรู้ สว่างโล่งเลย เป็นโลกวิทูแจ้งจางป่างไงคือเป็นความรู้เห็นด้วยปัญญา นั่นก็เห็นระดับที่สามเพราะฉะนั้นจากการที่เทียบเคียงเนี่ยญาติโยมก็จะเข้าใจว่าโอ้ใช่ การเห็นมันก็เห็นได้สามระดับสามอย่าง แล้วก็ก่อนจะเห็นก็ต้องรู้ ก่อนจะรู้ก็ต้องดูคือศึกษา ก็เหมือนกับที่ญาติโยมมาศึกษาเนี่ย อย่างเช่นศึกษาในเรื่องของศีลสมาธิปัญญาเนี่ยครูบาอาจารย์ท่านก็สอนท่านก็บอก ศึกษาในเรื่องของศีลก็ให้รู้ว่าศีลคืออะไร ศึกษาเรียนรู้ไป สมาธิศึกษาก็ให้รู้ว่าคืออะไร ปัญญาก็ให้รู้ว่าคืออะไรคือรู้เป็นทฤษฎีไว้ก่อนจากนั้นก็ลงมือปฏิบัติ ก็มาจากคำว่ารู้แล้วก็จะเห็น ด้วยการปฏิบัติตรงนั้น เพราะฉะนั้นพุทธพจน์บทนั้นที่พระเจ้าตรัสสอนให้มาดูเนี่ยอาตมาว่าเป็นพุทธเมตตาของพระพุทธองค์ ที่เกื้อกูลต่อพุทธบริษัทว่ามาดูโลกดิ ดูให้รู้ ว่าโลกคืออะไรเป็นยังไงแล้วก็จะได้เห็นตามความเป็นจริงตรงนั้นเข้าใจในสรรพสิ่งทั้งหลายที่เกิดขึ้นเราก็ จะ ปฏิบัติหรือ ดำเนินชีวิตอยู่ได้อย่างมีความสุข ถึงแม้ว่าจะไม่บริสุทธิ์หลุดพ้นอะไรมากมายหรอกก็แค่ว่ามีสติ มีสมาธิเกิดปัญญาในระดับหนึ่งพอที่จะระมัดระวังได้ คือบรรเทาเบาบางได้อย่างนี้มันก็จะทำให้เรา อยู่ในโลกใบนี้อย่างมีความสุขอะถ้าอะไรเกิดขึ้นรุนแรงร้ายกาจ เราก็รู้ว่ามาจากไหนเพราะอะไร หลบหลีกปลีกตัวได้ไหมถ้าไม่ได้ก็จะปรับเปลี่ยนอย่างไรก็จะเป็นความรู้ความเข้าใจก็ทำให้เราอยู่ในโลกนี้ อยู่ได้ดีนะมีความสุขนี่ก็เป็นเรื่องของ พุทธพจน์ที่พระบรมศาสดาได้ตรัส วันนี้อาตมาได้นำ หัวข้อธรรมะตรงนี้มา นักเรียนธรรมชั้นเอกไม่ว่าจะเป็นภิกษุสามเณรหรือฆราวาสญาติโยมที่เรียนธรรมศึกษาก็จะมาพบหัวข้อแรกเรียกว่าอุเทศ ในโลกวัคธรรมบทคือเอถะปัสสถิมังโลกังจิตตังราชะละถูปมัง ยัตถะ พาลาวิสีดันตินัตถิสังโฆวิชานตังขอให้ท่านทั้งหลายมาดูโลกใบนี้ที่สวยตระการมาราชรถ คนที่โง่เขลาบปัญญาก็หลงติด มัวเมาแต่คนที่มีปัญญาก็ไม่หลงติดแต่ก็เข้าใจเพราะความรู้เห็นตรงนั้นอันนี้ก็เป็นพุทธพจน์ที่พระเจ้าได้ตรัส เพราะฉะนั้นในวันนี้ญาติโยมก็ได้มา บำเพ็ญบุญกุศลตามที่พระแม่ครูบาอาจารย์ท่านได้ให้โอกาส ท่านได้จัดงานบุญขึ้นมา ผู้ที่แสวงหาบุญก็ได้บุญ <laughs> พูดตรงนี้ แสวงหาอะไรก็จะได้อย่างนั้นน่ะเป็นความจริงที่สุดเลยนะว่าสิ่งที่เราได้มาเพราะอะไรเพราะเราแสวงหา และแสวงหาด้วยอะไรด้วยความตั้งใจด้วยความพอใจนะ ไม่ใช่ว่าแสวงหาอย่าง พอเป็นพิธีหรือขอไปทีไม่ใช่คือเราตั้งใจมากๆเราก็จะได้ เหมือนที่ญาติโยมแสวงหาบุญเนี่ยก็จะได้บุญ แสวงหาความสุขก็จะได้ความสุขแสวงหาความเจริญก็จะได้รับความเจริญรุ่งเรืองเพราะว่าเมื่อเราแสวงหาเราก็เข้าใจ ว่าสิ่งที่จะเกิดขึ้นได้นั้นเกิดขึ้นได้เพราะอะไร คือสิ่งที่เราต้องการมันเป็นผล อย่างบุญเนี่ยเป็นผล ความสุขก็เป็นผลแล้วผลมันเกิดมาจากเหตุ เพราะฉะนั้นเมื่อเราอยากได้ผลตรงนี้เราก็เลยไปสร้างเหตุให้ตรงกับผล แต่ตามที่พระแม่ครูบาอาจารย์ท่านสอนเป็นหลักธรรมว่า เหตุผลนั้นมันเกื้อกูลต่อกันถ้าเราต้องการผลเราก็ต้องสร้างเหตุให้ตรงกับผล ต้องการผลที่ดีมีความสุขความเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าไม่ตกต่ำลำบากเราก็ต้องไปสร้างเหตุให้ตรงกันก็จะได้รับผล โดยไม่ต้องไป ร้องขออธิษฐานอะไรทั้งนั้นขอให้ทำนะทำไว้มันก็จะได้เลย โดยไม่ต้องไป ล <coughs> งทุนลงแรงร้องขอหรอกแต่ว่าเราทำเนี่ยเราก็จะได้ผลเหมือนเราปลูกต้นไม้ ถ้าปลูกไปแล้วไม่ต้องไปบอกว่าเอ้าขอให้ได้ผลมาอย่างนี้นะ ขอให้ออกลูกออกผลอย่างนี้ไม่ต้องไปบอกมันก็ถึงเวลาก็จะออกมาให้ตาม ธรรมชาติของ <coughs> สิ่งที่เรา ปลูกฝังสั่งสมตรงนั้นนี่ก็คือหลักการที่ชัดเจน ในวันนี้มีโอกาสมาร่วมงานบุญแต่ก็ได้เห็นญาติโยม ได้มาร่วมงานบุญกับพระแม่ครูบาอาจารย์หลวงปู่ หลวงตาหลวงพ่อท่านก็เป็นประมุขประธาน ให้เราได้มาปฏิบัติธรรมในลานบุญ วัดเป็นลานบุญเป็นเนื้อนาบุญที่เราปฏิบัติได้ เราต้องการเราก็มาปฏิบัติได้กับพระแม่ครูบาอาจารย์ กับเพื่อน <coughs> อุบาสกอุบาสิกามันมาด้วยความเลื่อมใสศรัทธาเราก็จะได้ตามเจตนาที่เรามุ่งหวังอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ ชาวพุทธ หรือพุทธศาสนิกชนทั้งหลายเนี่ยก็เข้าใจและปฏิบัติมาโดยตลอดเพราะฉะนั้นการมาปฏิบัติธรรมการมา ประกอบกระทำคุณงามความดีเนี่ย เราก็ได้สั่งสมมาโดยตลอด มาทำบุญ นอกจากทำบุญด้วยวิธีการต่างๆเราจะได้ฟังธรรมะเราก็ยังได้เห็นพระแม่ครูบาอาจารย์เป็นสมณานัญจทัสนังคือเห็นสมณะก็เป็นมงคลเป็นความเย็นสูงสุดนะจิตใจของเราก็สงบสบายเข้ามาสู่วัดวาอารามญาติโยมก็มีความรู้สึกสบายสงบ เป็นชื่อของอารามนะร่มรื่นเงียบสงบเย็นสบายคลายทุกข์คลายร้อน นะแล้วก็ได้เข้ามาสู่สถานที่อย่างนี้แล้วก็เป็นการเติมพลังอย่างดีพอกลับไปใช้ชีวิตปกติเราก็มีพลังนะมี ต้นทุนที่จะอุดหนุนให้เราไม่หลงผิดไม่คิดไปในทางที่ทำให้เกิดความทุกข์หรือเกิดความวิบัติได้ก็เพราะว่าอาศัยเรื่องของบุญกุศลและสติปัญญา ได้แสดงพระธรรมเทศนาตามคำอาราธนาแต่ก็คิดว่าครอบคลุมในหัวข้อ เรื่องของพุทธพจน์ที่พระเจ้าได้ตรัสมาว่าให้มาดูโลกโลกมีสองอย่าง The world นะไม่ใช่อยากจะพูดภาษาอังกฤษหรอกแต่ว่ามันจะแยกชัดเจนภาษาต่างประเทศนะ The world ก็คือโลกคือหมู่สัตว์หมายถึงสัตว์โลกทั้งหลาย แล้วก็ the earth นะคือโลกคือแผ่นดินก็ดินฟ้าอากาศทั้งสองอย่างก็ผสมผสานเป็นเดียวกันนั่นแหละถ้าไม่มีแผ่นดินไม่มีอากาศ ไม่มีแร่ธาตุไม่มีป่าไม้ต้นน้ำลำธารสัตว์ทั้งหลายก็อยู่ไม่ได้ก็อยู่ด้วยกันทั้งสองแต่เวลาแยกก็แยกออกมาลักษณะนั้นทีนี้พระเจ้าตรัสมาให้ดูก็ให้ดูทั้งสองอย่าง ดูโลกคือหมู่สัตว์ด้วย ดูโลกคือแผ่นดินด้วยจะไม่หลง ไม่หลงโลก ไม่หลงผิดแล้วเราก็จะมีชีวิตอย่างมีความสุขด้วยปัญญานั่นเองนะคือมีปัญญาสว่างไสว ได้แสดงธรรมีกถาพอเห็นว่าสมควรแก่เวลา ท้ายที่สุดของการแสดงธรรมขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยคือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์บุญบารมีของบุรพาจารย์ที่เราเคารพนับถือบูชาสูงสุดตลอดจนกุศลผลบุญทั้งหลายที่เราได้ประกอบกระทำบำเพ็ญมา ขอให้รวมเป็นตบะเดชะอานุภาพอันยิ่งใหญ่ ญาติโยมตั้งจิตอธิษฐานใดๆเพื่อจะ ได้เป็นสิ่งบูชาคุณเกื้อหนุนให้พ่อแม่ครูบาอาจารย์ของเรามีธาตุขันธ์ที่แข็งแรงปลอดโรคปลอดภัยก็ขอให้สำเร็จตามเจตนานั้น และด้วยอานุภาพของกุศลผลบุญที่ทำมาก็ขอให้รวมกันเป็นตบะเดชะอานุภาพอันยิ่งใหญ่ ดลบันดาลให้ญาติโยมทั้งหลายมีความสุขความเจริญความสำเร็จในสิ่งที่ตนต้องการปรารถนาจงทั่วหน้ากันดุจในที่แสดงมาพอสมควรแก่เวลาเอวังก็มีด้วยประกาศฉนี้
สาธุ ครับต่อไปขอกราบอาราธนานิมนต์หลวงพ่อทวีปุญญปัญโยถวายเครื่องกันเทศครับผม ขอให้ญาติ